น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้นะมีรอกนะครับ ตัวนี้เป็นรอกอะไรนะ จากค่าย Black Fox นะครับ
แบล็ค เฮด
รุ่น Black Head แล้วก็จะมี Black Deer ที่เป็นสีเหลือง แล้วก็มี Atomic ที่เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาคู่กันกับคัน bison s สอง นะครับ เวท แปดสิบเจ็ด สองท่อนนะฮะก็ถ้าสั่งคู่กันอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ทางร้านก็จะแถมสายให้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาย pe ที่ทางร้านแถมให้นะครับ เป็น pe เบอร์ สองจุดห้า นะ เล่นงานปลาช่อนเนี่ยแจ๋วจัดเลยนะครับถามว่าตกชะโดได้ไหม ถ้าชะโดไซส์ไซส์ไม่ใหญ่มากเนี่ยก็เล่นได้ครับ สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลื่นๆนะครับ รุ่นนี้จะหน่วงแม่เหล็ก สิบสอง เมตรนะครับ หน่วงแม่เหล็ก สิบสอง เมตรแบบนี้เลย เข้ามาดูใกล้ นี่นะครับ รุ่นนี้จะอัดหน่วงแม่เหล็กมา สิบสอง เมตรนะ แบบนี้เลยครับกำลังเบรกอยู่มันสัก แปด กิโลนะนะครับ ถ้าใครฟู่บ่อยๆนะ ก็ปรับให้สุดเลยนะครับ ปรับยังไง นี่ไง ปรับตรงนี้ครับ ปรับให้สุดเลย ถ้าใครบอกตีฟู่ตีฟู่นะครับ ปรับให้สุดเลยนะ คอน spool เนี่ย ปรับ ให้มันแค่ อ่ะแค่นี้ก็แก๊กได้นิดเดียวแค่นั้นเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าอาการฟู่จะหายไปทันทีนะครับ ยกเว้นแต่คนที่ตีไม่เป็นนะมันก็จะฟู่เหมือนเดิมมาแหละนะครับ เพราะงั้นหัดตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นนะ ถ้าใครสนใจชุดนี้ในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท คันรอกแถมสายครับผม เดี๋ยวเหยื่อแถมให้ด้วยครับ